รื่นเริงชีวิตสดใส พร้อมใจไปด้วยกันข้างหน้า ด้วยรักบวกแรงศรัทธา ชีวิตชีวาพาเราเบิกบาน เรามีเราไม่เคยท้อแท้ ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา วันเวลาไม่เคยรอใคร สู้ต่อไปพวกเรามนุษย์ล้อ
กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ร่วมกันขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่าง และไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไป
วัดเก่าเนี่ยมันเป็นโบสถ์นะ
นี่ดูก่อนมีอารยสถาปัตย์มาด้วยนี่ดู
มี
ไม่ธรรมดานี่โอ้โห อารยสถาปัตย์ครับนี่ สัปดาห์นี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์กันที่เมืองประวัติศาสตร์ถิ่นกำเนิดพระเครื่องยอดนิยม ยอดขุนพลพระเนื้อชิน แห่งกรุวัดท่ากระดาน จังหวัดกาญจนบุรีครับ
และนี่ก็เป็นพระวิหารนะครับพระท่ากระดาน เป็นพระกุลือชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะแล้วก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ทางอบต.ท่ากระดานคณะผู้บริหารวัดท่ากระดานได้เห็นความสำคัญของสังคมผู้สูงวัยและภาคปฏิบัติที่สำคัญเราเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยคือสิ่งอำนวยความสะดวกหรือเราเรียกว่าอารยสถาปัตย์
ก็ก็เผื่อไงผมก็อายุมากแล้ว <laughs> ก็มองเห็นนะเออเพราะผู้สูงอายุก็ที่เขามาไหว้พระนี่ก็มีนั่งวีลแชร์มาก็มีก็เลยคิดทำครับ
ย้ำนะครับว่านี่ฮะนี่วัดป่าของแท้นะครับวัดในป่าเลยยังทำขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่าเมืองไทยเมืองพุทธวัดสี่หมื่นวัดเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยค่ายกลที่นำมาซึ่งความพิกลพิการวันนี้มาวัดท่ากระดานเนี่ยท่านพี่นราธิปกาญจนวัฒน์วงชาตรีท่านบอกว่าทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วเราก็มาแล้วก็โอ้โหไม่ผิดหวังเลย
เหลือเชื่อครับมีทางลาดอารยสถาปัตย์เกิดขึ้นณวัดท่ากระดานแห่งนี้
อ่า ดังนั้นวันนี้กับผมนะครับในนามรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อและคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ที่กำลังมีเป้าหมายที่จะช่วยส่งเสริมผลักดันให้จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับทุกภาคส่วนเนี่ยพัฒนาอารยสถาปัตย์ซึ่งเปรียบเสมือนโครงสร้างพื้นฐานกฤษณะทัวร์ล้อก็ขอมอบถวายคู่มือการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นอารยสถาปัตยสถานรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของมนุษย์ล้อผู้พิการสาธุสาธุ
ก็ให้ความสำคัญ เพราะสาธุชนบางท่านจะมาทำบุญก็ลำบาก ตอนนี้ว่าเราทางวัดก็ต้องอำนวยความสะดวกเรื่องทางขึ้นทางลาดทางชันอะไรเนี่ย บันไดที่มันชันเราก็ทำให้มันลาดหน่อย
อ่า
แบบนี้ให้ความสะดวกกับสาธุชนแล้วกัน ก็มองเห็นความสำคัญมาผู้สูงอายุอ่ะมันสะดวกก็ถือว่าจะทำจุดนี้ให้เจริญขึ้นไปเพื่อสร้าง
อารยสถาปัตย์
พวกนี้ให้อยู่คู่กับวัดนี้
มันเป็นที่ว่าพิการผู้ผู้สูงอายุนี่จำเป็นต้องใช้มากที่สุดเลยนะครับที่ที่เราเล็งเห็นที่ทำขึ้นมาแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เองอะไรเองก็เลยยังยังยังทำไม่ไม่ไม่ถูกวิธีเท่าไหร่แต่เราก็ได้ความรู้อย่างนี้เลยเดี๋ยวทางวัดจะปรับปรุงให้นะครับ
วัดท่ากระดานหรือวัดกลางเป็นวัดสำคัญหนึ่งในสามวัดของเมืองท่ากระดานที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะเป็นเมืองหน้าด่านที่ต้องสู้รบกับกองทัพพม่าที่ยกทัพเข้ามารุกรามสยามประเทศทั้งด่านเจดีย์สามองค์ในทุกครั้งปัจจุบันท่ากระดานเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะที่วัดท่ากระดานแห่งนี้ที่แม้จะเป็นวัดบ้านนอกที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีแต่ปัจจุบันได้ถูกพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์มีทางลาดเพื่อรองรับญาติโยมผู้สูงวัยและนักท่องเที่ยวที่ต้องใช้เก้าอี้รถเข็น
โอ้โหดูครับต้องขอบพระคุณครับว่าท่ากระดานนะเนี่ยมีทางลาดวัดใจนะ
คือผู้สูงอายุก็อยากมากราบพระบนธรรมาสน์บนศาลาการประเรียนแต่ถ้าวินแชร์แล้วไม่มีอย่างนี้ก็มาไม่ได้แต่
เออนี่ไง เออเนี่ย โอ้โหนี่
วัดท่ากระดานเรานี่มีบริการ
แม้ว่าทางลาดที่ทางวัดสร้างทำจะยังไม่สมบูรณ์นักและยังไม่ได้มาตรฐานแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับที่ได้สร้างความประทับใจให้แก่มนุษย์ล้อผู้มาเยือนได้อย่างน่าชื่นใจครับ
โอ้โหวันนี้ครับกฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้มาพบช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับและนี่ก็เป็นศาลาการเปลี่ยนของวัดท่ากระดานเป็นไงฮะทึ่งเลยใช่ไหมทึ่งเลยไหม
โอ้ทึ่งมากผมยืนยันเลยครับว่าผมยังไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้ในกรุงเทพเลยนะครับ
นี่ถามท่านอาจารย์แผนเจ้าว่าท่านทำไว้ทำไมครับเนี่ยฮะ
สำหรับผู้สูงอายุนั่นแหละ
โอ้โหนี่นะ
บางทีเขาอยากขึ้นมาทำบุญก็ขึ้นลำบากต้องพยุงกันก็เลยทำเป็นทางลาดวินแชร์ขึ้นมาได้
โอ้โหนี่ต้องอนุโมทนาสาธุ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณเจ้าวาด
คาดไม่ถึงครับ ตอนแรกก็หันไปมองทางหลวงพ่อท่ากระดาน หันกลับหลังมาอีกทีตกใจไม่คิดว่าจะพบอารยสถาปัตย์ท่ามกลางแมกไม้ขุนเขาลำนาวไพรอย่างนี้ครับ
ก็เอาไว้ให้ผู้สูงอายุนั่นแหละครับเพราะตอนนี้ผู้สูงอายุก็เยอะที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ได้นั่งวีลแชร์ก็เข้ามาที่นี่ได้นะครับ
ช่วงช่วงเทศกาลสำคัญนะเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่สงกรานต์นะผู้สูงอายุทำบุญมาทำบุญที่วัดนะมันศาลาแล้วขึ้นลำบากปกติมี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 ทางเดียว
อ๋อ
ตอนนี้เลยมาทำที่นี่เสริม
โอ้โห
ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างมากนะครับที่ท่านได้พยายามสร้างทำอารยสถาปัตย์ทำทางลาดเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ญาติโยมผู้สูงวัยและใส่ใจในความยากลำบากของมนุษย์ล้อหรือคนที่ต้องใช้เก้าอี้รถเข็นที่ยังไม่สามารถเข้าถึงวัดวาอารามโบสถ์วิหารต่างๆภายในวัดได้ก็ต้องกราบเรียนไปยังมหาเถรสมาคมกรมการศาสนา และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตลอดจนกรมศิลปากร ให้ช่วยกันปรับปรุงและพัฒนาวัดให้มีอารยสถาปัตย์มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัย ให้วัดทั่วไทยมีทางลาดที่ไม่ใช่ทางชัน มีห้องสุขาและมีที่จอดรถสำหรับมนุษย์ล้อ ด้วยหลักเมตตาธรรม หลักการแห่งสิทธิมนุษยชน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงและยั่งยืนด้วยนะครับ
เรามีเราไม่เคยท้อแท้ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา วันเวลาไม่เคยรอใครสู้ต่อไปพวกเรามนุษย์โลก